องขวัญใจกันนภัทรได้ลงเล่นละครเวทีเป็นครั้งแรกในบทบาทของคุณเปรมในละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่แห่งปีสี่แผ่นดิน The Musical ที่นำนวัตกรรมชิ้นเอกของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ป่าโมทมาสร้างเป็นละครเพลงเต็มรูปแบบครั้งแรกฝีมือการกำกับของบอยถกลเกียรติวีรวรรณค่ะ
ไม่มีคำว่าชั่วนิรันดร์ แต่ จะรักถึงวันสุดท้าย
เป็นเรื่องแรกที่ได้มีโอกาสเล่นละครเวทีนะครับผมแล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็แล้วก็คือดีใจทุกมันหลากหลายความรู้สึกมากครับในในวินาทีแรกที่ได้รู้ว่าตัวเองจะได้ได้เล่นละครเวทีนะครับผมก็ ก็รู้ว่าหนักมากจริงๆกับกับการที่ จะได้เล่นละครเวทีแล้วก็แล้วก็เห็นพี่ๆเขาเรื่องก่อนที่ผ่านมาอย่างอย่างหลายๆคนเดอะสตาร์ก็ก็จะออกมาบอกว่าเออมันมันก็หนักในการฝึกซ้อมด้วยแล้วก็เรื่องของของ acting ต่างๆก็จะจะมากกว่าปกติด้วยครับผมจะบอกว่าเป็นศาสตร์ที่ยากที่สุดในในเรื่องของการแสดงนะครับผมก็เลยแบบรู้สึกรู้สึกว่ากังวลนิดหน่อยว่าเออตัวเองทำได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าด้วยความเชื่อมั่นของผู้ใหญ่ที่เห็นว่าเราน่าจะทำได้ก็คือเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็แล้วก็จะพยายาม เต็มที่กับกับทุกๆครั้งที่ที่เราได้มีโอกาสจากผู้ใหญ่ครับผม
ตราบวันฉันสิ้นใจ
อย่าพูดเลยอย่าเอ่ยอย่างนั้น
ย่อมเป็นอย่างนั้น
หากเราจากกันสักวัน นึกพลันใจคอไม่ดี
เราจง พอใจในภาพวันนี้ทำใจรับภาพที่มีจะมองเห็นในความงาม
จะมองเห็นความงาม
อยากจะฝากถึงละครเวทีสี่แผ่นดินครับเป็นละครเวทีเรื่องแรกของกันนะครับผมแล้วก็อีกหลายๆคนอย่างตูมตามนะครับผมสิงโตด้วยนะครับผมแล้วก็มีจะบอกว่า นักแสดงที่ที่ มีคุณภาพนะครับผมมากมายเลยจริงๆกับกับละครเวทีเรื่องนี้นะครับสี่แผ่นดินเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับผมจะมีความน่าสนใจในเรื่องของความรักชาติ มีความขัดแย้งกันยังไงบ้างนะครับในในในเรื่องของลูกๆทั้งสามคนจะเป็นยังไงต้องต้องติดตามแล้วก็ที่สำคัญครับเพลงเพราะมากๆจริงๆนะครับผมกับกับละครเวทีเรื่องแรกของกันก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็แล้วก็ฝากด้วยละกันครับ
ยังหัวใจจากฉัน จะอยู่นานค้ำฟ้าไม่ได้
สิ่งใดๆเมื่อลายความรักไม่คลายเปลี่ยนพัน
ไม่มีใครยั่งยืนคู่ฟ้า ไม่มีคำว่าชั่วนิรันดร์
แฟนๆของหนุ่มกันก็ติดตามละครเวทีเรื่องแรกในชีวิตของเขาพร้อมด้วยนักแสดงคุณภาพคับคั่งไม่ว่าจะเป็นนกสินใจ ต้งเหน่งรัดเกล้า อุ้ยเกรียงไก่แชมป์จากเวทีเดอะสตาร์อาอานัตพล สิงโตสิงหรัตน์ ตุ่มตามยุทธนา รวมทั้งมัดมีพิมพ์ดาว และน้องพินต้าณัฐนิตได้ในละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่แห่งปีสี่แผ่นดิน The Musical เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical นะคะ จะเปิดการแสดงรอบแรก สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เอสพลานาดรัชดานะคะ ใครที่ยังไม่มีบัตรจองบัตรกันได้ค่ะ ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ รวมถึงน้องๆ นักเรียนนักศึกษาซื้อบัตรได้ในราคาพิเศษกับโครงการ เอส ซี บี Student Ticket นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ ถึง ห้า ค่ะ